Bound to me. Press on. I concur. i on my mama. Your soul is mine. Her her. The of time the of all. Huh? Wee. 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 None will escape. The reaping has been done. I do as you wish. None will escape.

I do as you wish. I concur. Who should I reap next? Huh? To the the end of time heralds the end of all. I do regeneration. regeneration. Press on. If done, will escape. The reaping has begun. <laughs> Bound <laughs> <away. clears> to <throat> me. I reap next. Huh? I am deaf. Where I tread, the end follows. The oh. reaping has begun. Well, what are you reap Next. <laughs> I concur. No delay. No. time heralds the end of all. I concur. A hollow mine leads to... What do you think? Light them up. Where I tread, the end follows. Let me can escape you man. Oh, I, I am deaf. Where I read, oh the end follows. <laughs> the oh huh? I am deaf. Where I read the end follows. The ebbing time heralds the end of all. I am death. Where I tread, the end follows. ยต,ตยเยไอสัตว์กูนึกว่าสอไอสัตว์ไม่ตายนะฮะสองไปตาได้นะเนี่ย escape the hands of it. A little patience kill you. A hollow mind leads to no may escape the hands of บนได้ไหมท่านไม่มีวาเร็วกางได้นะที่ไว้กอนเียวกางไลลทวดควัน พี่เอกดหัวมันเห็นเดี่ยเลยผมเอยผมแม่งกดโดวิดแต่เบิร์นดถะ ก็เช่นตอะไรนเดี๋ยวหยุดไหมฮะผมไม่ทันว่ะไปหวานใช่ปะเดี๋ยวผมดูให้ใช่มันหวานมันหวานเลยเยอะอะเล่นได้บ้างพี oh, fruit, ่มามาม ผมซื้อมาอยู่ก่อนออกมาทำได้ขนาดนั้นอ่ะโอ้ผมตายอ่ะ

You yes. may not appreciate not, the perfection of the frog, but at least you'll croak. Who should I reach, chaos? A hollow mind leads to weakness. So do it. A little patience wouldn't kill you. the end of all. <laughs> Mer enn faen. รูปนี้แต่มันตายหมาแล้วนะงูนี้ยไม่แอนีน่สัเมื่อไรจะมาแย่งแอลกับผมครับไลโซเวียตนามไม่พิงหาห้องแบบเดียวเจอจีเอ็มจัดกูแจกเงินบ่อย

คดตีได้กดตีกดอาร์เซน่าเลอาร์เซน่ามาเลยอะไรเนี่อุ้ยหันตีแบบยากคอนเดนต้องมาเดียร์นรกตกันนก จะส่งพวกเหี้ยให้มึงลงหลุมให้หมดคู่วย้างจัดี่ยกดดันนะพีดย้ยิคตงเลยพี่กูยง้อะสั่งสั่งไงมามือปืนยิงแม่งเลยยอะที่เหลือเกเองจริงจ พี sure? yeah. oh right. ma, ma, ma. ่สั่งไงโหทำมันได้เสมอไอ้ชัยเพราะยังเป็นเด็กข้างไข่พี่เสมอเฮ้ยมามาใจเย็นแล้วเนา h ทนให้หนึ่งมีกันตางอ้นุนโอไอ้เจนี่ใครครับเนี่ยคุ้ยลูกปืนยิงวาเ่ยเออ เอ s พี่โอคมาพี่มาแคนเซิลอินเตอร์เบิร์ระบมหน่อยเจอใครเนี่ดไม่เฮดอ่ะเร็วจริงซะเร็ว <laughs> <to have> I'm <it laughs> <unbound to> me. <laughs> i destroy the <laughs> <laughs> <Who has it? laughs>

The end of all. Man. Who should I read next? I am, death, where I read the end follows. we be friends? Friends. Hey, another way, Here! <laughs> hey, Tara. Wait. ขอบคุณที่รับชมนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ด้วยเพราะจะทำให้พี่ตั้นมีเงินมีงานเพิ่มและไม่โดดสตรีมหนีโชว์ว่าทุกคนรักพี่เขาเยอะๆนะและก็อย่าลืมไปสนับสนุนสปอนเซอร์ช่องของพี่ตั้นด้วยละ่ะที่เขาจะได้มีกินมีใช้มีเงินค่าอาหารงูด้วยการสนับสนุนทั้งน้ำยาพ่นควันกำจัดยุงกรีนบัสเตอร์ เริ่มต้นที่ราคา195บาทและถ้าจะซื้อ YouTube Premium ก็สามารถสแกน QR Code ที่ครึ่งช่วงที่ตั้นสตรีมได้เลยในราคาถูกมากๆใน65บาทสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ดูมาจนจบ